ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนนะคะวันนี้นะคะเฮาก็สิมาตามลาวพัฒนานะคะผลที่ออกมานะคะเมื่อคืนนี้นะคะลาวพัฒนาวันที่ห้าธันวาคมนะคะออกสี่ศูนย์แปดสองสี่หกนะคะนะคะ ข้างบนก็ออกสองสี่หกข้างล่างออกแปดสองนะคะท่านผู้ชมนะคะ เมื่อนี้นะคะเฮาก็สิมาตามตัวเลขแนวทางนะคะของ เอฟ ซี นะคะฝั่งโขงนะคะ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะนะคะไหมานะคะ ที่แอดแต่ล่วงไหนะคะ C สำนักนะคะ นี่นะคะตัวเลขนะคะเข้าตรงๆนะคะ สี่หกนะคะ ของฝั่งโขงนะคะเน้นที่สี่นะคะกับเขาที่สี่เด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่นะคะ ของ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะนะคะเดี๋ยวมาตามต่อนะคะวันที่หกวันพุธนะคะวันที่หกวันพุธนี้นะคะเดี๋ยวมาตามต่อนะคะตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ฝั่งโขง ให้ตัวเลขแนวทางมาแล้วนะคะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะตัวเลขแนวทางจาก เอฟ ซี ฝั่งโขงเด้อนะคะที่ให้เอามาแบ่งปัน เอามาเบิงเป็นแนวทางนะคะนะคะผู้ใดมักก็ถึงซื้อนะคะผู้ใดบ่มักก็บ่ซื้อนะคะเนาะนะคะเดี๋ยวมาเบิงกันเลยนะคะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ออกงามคักนะคะ แต่ว่าทั้งนี่บ่เพิ่นบ่นี่เลยบ่ขายให้สี่ตัวนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา ฝั่งโขง วันไหนวันพุธนะคะวันพุธ วันพุธที่หก ธันวาคม สองห้าหกหกนะคะ ก็ เอฟ ซี ทั้ง เกตเองก็ยังงงเนาะค่ะ เลขลาวออกมือวัน วันอังคาร ให้มานะคะ บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่งนะคะให้มา ศูนย์กับสอง ค่ะ ให้มา เด่นที่ศูนย์นะคะ จะ หมึก เล่าเล่นง่ายนะคะ แก้มือง่ายพร้อม อาทิตย์หนึ่งมีสามครั้งนะคะพุธ จันทร์พุธศุกร์นะคะ จับคู่นะคะ ก็มี ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด นะคะ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ กันนะคะ กันสองเจ็ด ศูนย์ศูนย์ เอาบริเบิง หน้าจอ เอฟ ซี ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ตัวกันนะคะ ค่ะตัวเลขแนวทางนะคะลาวพัฒนา เอฟ ซี ฝั่งโขงวันพุธวันที่หกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ บนล่างวิ่งเด่นที่ศูนย์รองที่สองนะคะเด่นที่ศูนย์รองที่สองนะคะเด่นที่ศูนย์รองที่สองจับคู่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ตัวกันนะคะตัวกันกับมีสองเจ็ด ศูนย์ศูนย์กับสองสองเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ ค่ะเอาละค่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิ้งเลยนะคะ ท่านใดมักท่านใดชอบถึงจัดนะคะท่านใดขัดกับพานเด้อนะคะเพราะว่าทางช่องเองก็ได้มา นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกคนทุกท่านเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเอาไปพิจารณาเอานะคะสำหรับ เอฟ ซี มักชอบลาวพัฒนานะคะ แคปไปเลยนะคะ มันก็มีตัวกันให้พร้อมนะคะงวดนี้นะคะตัวกันให้ด้วยนะคะนะคะแคปไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแตกบนแตกล่างนะคะก็ขอ ขอบบุญขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ฝั่งโขงอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้เอาตัวเลขแนวทางนะคะมาฝาก พี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ